ครับ แผง K นะครับ ที่มันกระจายไปแผง K เพราะว่าเขาต้องการจะแยกสีมาให้เลยนะครับอันนี้เหตุผลรับได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเห็นว่ามันก็ยังมีชิ้นที่บางทีรวมอยู่แผงอยู่บ้างก็ยังได้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรอันนี้โอเคนะครับเพราะว่าอันนี้ชิ้น K นะฮะเป็นสีแดง นะฮะ การออกแบบมาทำค่อนข้างดีนะครับเท่าที่ผมดูแล้วเท่าที่ผมลองอ่านดูนะฮะ แม้ว่าต่อเสร็จแล้วมีแววว่าจะงอกแงกนะฮะคือเหมือนกับว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าการเชื่อมต่อของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่อย่างว่านะฮะอย่าไปเทียบกับของบันไดอันนั้นเขาทำมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ความชำนาญของเขามัน มีมากกว่านะฮะ โมพวกนี้นี่ ถ้าเป็นสมัยผมเล่น รุ่นผม เรียกกันก็คือมีให้เล่นก็บุญแล้วนะฮะมีดีขนาดนี้ก็ดีใจน้ำตาไหลนะครับ ดีกว่ามันต้องมานั่งบิ้วกันเองนะฮะไม่งั้นก็ต้องไปหาเรซินมาต่อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพลาสติกก็ดีครับมีทางเลือก สวยงาม นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูซิ นะครับแล้วก็จะมีชิ้น L นะครับที่ผมบอกว่าเป็นชิ้น L ชิ้นนี้จะเป็นยางทั้งชิ้นเลยนะครับทั้งแผงเลยแปลกดีฮะ เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับปกติถ้าเราจะคุ้นเคยแต่โมที่เป็นของบันไดนะฮะที่มันจะเป็น อะไรอะ PS นะฮะ เป็นแผงเป็นจอยทั้งหลายแต่อันนี้ มันยิ่งกว่าจอยอีกนะฮะ ซึ่งดูแล้ว ตรงท่อนี้คงเป็นปัญหาชีวิตในการทำสีนิดนึงนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นครับถ้าเป็นแต่ก่อน เราก็คง รองพื้นแล้วเสร็จแล้วเราก็พยายามไม่ขยับมันไม่ต้องไปวุ่นอย่าไปพยายามวุ่นวายกับมันไม่งั้นสีแตก นะฮะแต่เดี๋ยวนี้มีมัลติพายมอล ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ยึดติดมากขึ้นนะครับ เทคโนโลยีไปไกลขึ้นเยอะ ในการทำโมเดลและข้อมูลข่าวสารก็หากันง่ายขึ้นนะครับ ก็ อย่างนี้แหละครับ บางที Google ก็มีประโยชน์มากกว่านั่งดูรูปโป๊อย่างเดียวนะฮะ ลองดูนะครับ ผมดูทรงแล้ว จอยนี้ ยาวมากยาวไม่ว่า ก็ค่อนข้างหลวมนิดนึงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูก่อนดีกว่าเราอย่าเพิ่งตัดมันนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวไปตัดมันเสร็จแล้วปรากฏว่า มันไม่จำเป็นต้องตัดนี่งานจะเข้าได้นะฮะ โอเคนะฮะ รู้สึกว่า จอยตัวผู้กับตัวเมียจะไม่ค่อยไปในทางทิศทางเดียวกันเท่าไหร่จะคนละไซส์นะครับเหมือนฝรั่งกับคนไทยนะฮะ ก็อาจจะแปลกๆกันนิดหน่อยนะฮะก็อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ หลวม หลวมเพราะว่าผมไม่ได้ติดกาว นะฮะมันก็เลยมีรอยแยกถ้าเกิดสมมติติดกาวแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะแน่นขึ้นนะครับโอเค นะครับ จะเป็นการออกแบบที่ดีมากนะครับช่องอยู่ตรงรอยประกบพอดี นะครับแยกชิ้นสักนิดก็น่าจะดีกว่านี้นะฮะ โอเคครับมาดูเกราะตรงหัวกันต่อนะฮะ เกราะตรงหัวนี่หล่อมาให้เป็นชิ้นเลยนะครับเป็นโมงเลยทีเดียวเชียว นะครับคือทั้งกล็อกอย่างนี้เลยก็ดีครับ อันนี้ง่ายเลยนะฮะสะดวก สวมปุ๊บก็จบเลยขัดไม่กี่ที่นะครับ อันนี้ถือว่าดีนะฮะอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะฮะ เพราะผมจะชอบมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้พวกหมวกทั้งหลายที่บางที ไม่รู้จะไปแยกมาให้ทำไม นะครับบางชิ้นไม่ต้องแยกก็ได้นะฮะ อย่างที่บอกครับมันไปหลายแผงก็เลยต้องมีการเรียงแผงก่อนต่อกันนิดนึงนะฮะซึ่ง ไม่รู้ใครทำบ่อยๆก็คงโอเคแต่ถ้าอย่างของผมต่อผมไม่ค่อยเรียงแผงเท่าไหร่เพราะผมว่ามัน โมเดลรุ่นหลังๆมันไม่ต้องเรียงมากถ้าเป็นแต่ก่อนยังโอเค นะครับ แต่นี่มันเป็นโมเดลรุ่นใหม่แล้วก็เลยอาจจะมีบ่นเล็กน้อยนะฮะ เราคลิปมันออกดีกว่านะฮะ อันนี้มันอยู่ด้านในเพราะฉะนั้นต่อให้มันเป็นรอยยังไงเราก็คงไม่ต้องขัดก็ช่างหัวมันได้นะฮะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ เอาหัวตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับจะผลเป็นยังไง โอเคครับเยี่ยมมากเลยครับหลวมโครก ผมเอาอันนี้ชิ้นนี้เข้าไปก่อนดีกว่านะฮะ ขอบคุณมาก เป็นการแยกชิ้นที่ ได้อยู่นะฮะ คงต้องขัดกันเล็กน้อยนะฮะ ไม่งั้นคง เข้าไม่ได้ชัวร์ ก็ดีครับสนุกดีฮะ ใครเบื่อโมเดลกันดั้มนะฮะ ลองดูก็ได้ฮะ สวยด้วยนะฮะ เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ ของบูชาประจำบ้านไว้1ตัวนะฮะ ถ้าเป็นสีทองก็จะเป็น6หลกซิ่วนะครับ ตอนนี้ IMS Series 1:100 นี่ออกมาทั้งหมด5ตัวนะครับ ก็ ลองหาเก็บกันได้นะครับ เอาละครับมาดูกันอีกที จากที่ดูค่อนข้างใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ หน้าตาดูดีทีเดียว นะครับ ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่ทีนี้ ด้วยความที่เขาคงทำละเอียดมากนะฮะ ก็ มีเกาะตรงแก้มกับเกาะตรง ใต้ตาอีกนะฮะ และไหนจะตรง ครอบ ลูกตาอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องแยกก็ได้จริงๆแล้วนะฮะ แต่ก็เอาเถอะครับ เขาคง ทำมาให้สำหรับคนที่อยากจะให้มันดู มีดีเทลแยกกันออกไป เยอะๆ มันจะได้ดูแบบว่าเป็นมิติมากขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆติดไปดูนะฮะ แต่เดี๋ยวผมลองสักแค่ชิ้น2ชิ้นก็แล้วกันนะฮะ เพราะผมดูแล้วน่าจะต้องใช้กาว คิดว่าไม่น่าจะคงอยู่เท่าไหร่ เพราะสังเกตดูเดือย จิตเดียวเองนะฮะ ลองแก้มนี้แล้วกัน สำหรับคนทำสีนะครับ ถ้ากลัวว่าจะแกะไม่ได้ ผมมีวิธีให้นะครับ โอโอ นะฮะ ยูฮูแท็กนะครับ เป็นตัวช่วยท่านได้นะครับ เอาละครับ ลองติดดูครับ แต่เดาว่าไม่อยู่แน่นอนนะฮะ เรียบร้อยครับจริงดังคาดไม่อยู่นะฮะก็คงต้องใช้กาวช่วยกันหรือยูฮูแท็กติดกันไปก่อนเพื่อจะดูทรง นะครับ ยังไม่ทันไรก็ นะครับ กรอกแกรกกันแล้วแต่มันก็ดีครับถ้าเป็นอย่างนี้เวลาทำสีนี่ผมชอบมันถอดง่าย นะฮะ มันไม่ฟิตไม่แน่นเกินไปแล้วบางทีมันถอดยากแต่ว่าไอ้ครอกไปเลยอันนี้ก็ลำบากชีวิตนิดนึงนะฮะ บางคนก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการ ทดลองติดนะครับ เขาจะใช้ กาวฝาเขียว นะฮะป้ายนิดนึง แล้วก็แปะลงไปนะฮะเพราะกาวฝาเขียวเนี่ยจะมี เนื้อเรซินหรือเป็นตัวที่จะตัวที่ทำให้ทำละลายตัวพลาสติกเนี่ยน้อยกว่ากาวฝาขาวหรือกาวฝาส้มนะฮะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ลองติดดูนะฮะ นะครับก็ดูดีมีมิติเยอะขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้นนะฮะ แต่ดูงานแล้วเหมือนจะไม่น่าจะเหนื่อยมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าดูแล้วขัดแต่รอยประกบก็น่าจะพอแล้วก็ หลบรอยต่อมาค่อนข้างก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับค่ายที่ไม่ค่อยทำโมพลาสติกเท่าไหร่ นะครับ พอประกบติดไปแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ หลบรอยต่อได้ค่อนข้างดีนะฮะดีกว่าโมบันไดบางรุ่นด้วย ผมก็พยายามรีวิวให้กลางที่สุดนะครับ เพราะไม่ใช่ว่า bias ว่าให้ผมชอบนะ Five Star ตรงไหนจุดไหนที่ว่าดีผมก็ว่าดี นะครับ ตรงไหนที่ว่าไม่ดีผมก็ว่า มันก็ควรจะต้องไปปรับปรุงบ้างนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ใช่ถูก หาซื้อก็ยากนะฮะ ต่อก็ลำบาก ไหม ก็นิดหนึ่งนะครับ แต่ควรหล่อไหม ควรมีครับ ควรมี เป็นการชักจูงใจให้มาเล่นไฟตากันเยอะๆอย่างหนึ่งนะครับ ผมลองประกบดูนะฮะ หน้าผากเข้าไป ส่วนแก้ม โอเครวม โอเคนะครับ สวยงามใช้ได้อยู่ทีเดียวเชียว นะฮะแต่ส่วนหัวค่อนข้างดีหัวค่อนข้างใหญ่แสดงว่าตัวค่อนข้างโอเคนะฮะไซส์นี่ น่าจะพอๆกับเรซิน1:100เลยทีเดียวน่าจะไซส์เดียวกันเลยด้วยซ้ำนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับสมราคาอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่ลองต่อหัวเฉพาะหัวเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ก็เป็นตัวตัดสินใจกันครับทุกคนจะได้ ลองดูว่า เราเล่นไหวไหมเพราะบางคนเนี่ยกลัวว่าโมเดล Five Star โอ้ยพลาสติกพูดกันว่ายากต่อลำบาก โอ้ราคาก็แพงเราจะเล่นไหวไหมหนีไปเล่นกันดั้มดีกว่า แต่ใจลึกๆก็คืออยากได้มันสวยนะฮะ ลองดูครับอันนี้เป็น ตัวประกอบการตัดสินใจอย่างหนึ่งนะครับ ครับวันนี้Model eXcite Review ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู ครั้งหน้าว่าเราจะมารีวิวตัวไหนกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ